ส่งทางผู้สาวกลับบ้านมาเนี่ย เอามันนั้นได้เต็มที่แล้วมันก็มีหนมันก็ธรรมดาแนวนี้แล้วนี่ ไปละกลับบ้านมาดิ อย่ามาอีเด้อบ้านนี่ซกๆมันมัน ไป ครับ สาวงามสายป่านสุรินทร์ครับพี่น้อง นะครับเย้าว่าไม่รถไฟ นะครับ มื้อนี้เพิ่นเอานำมา ผสมเจ้าภูดิศนะครับ แต่เมื่อคืนนี่แหละ นะครับผู้บ่าว ส่งทางผู้สาว นะครับ ลูกชายผม เจ้าเพชรพันล้านก็ได้ ส่งทางผู้สาวแล้ว ไอ้หนุ่มทางหลวงสาวทางหลวงหนุ่มทางหลวง นะครับ ไปโศกๆมันๆนี่แหละ นะครับ อืม เอาสำหรับผู้ใดอยากเข้ามา นำตัวแม่มาผสมกับเบอร์โทรผมกับศูนย์ แปด สอง สอง หก ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม นะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกสายเด้อ บ่ว่าสิเป็นเจ้าเพชรพันล้านก็ดีเจ้าภูดิศก็ดีเด้อครับ ครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับบ้านนะครับรถก็หลายนะครับ มารถพี่น้อง สี่ละครับ ส่งทางผู้สาวกลับบ้านนะครับไปแล้ว พุทธ พระเอก ก็ได้ นะครับ ส่งทางผู้สาวกลับบ้านห้องเถอะเด้ โอน นะครับ ห้องขนาด นะครับ อาจจะย้อนเสียงนิดจักหน่อยพี่น้อง นะครับ ภูดิศ ส่งสาวงามกลับบ้าน ครับ ส่งสาวงามกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ฝากไว้ในเด้อพี่น้องฝากไว้น้ำอ้อมอกอ้อมใจแน่ นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดก็ดีนะครับฝากสนับสนุนซึ่งกันและกัน นะครับ <coughs> ราคาผสมกับไปกับกะ สามพัน บาทรับประกันจนติดนะครับ ย้ำอีกที่นะครับสำหรับเบอร์โทรผมกะ ศูนย์ แปด สอง สอง หก ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นควายกระดูกโครงสร้างครับ พ่อเพิ่นเป็นเก่าเจริญแม่เพิ่นสายป่านสุรินทร์นะครับแม่จื่นสายป่านสุรินทร์ นะครับ กระดานเขา นะครับเจ็ดแปดนิ้วละเจ็ดนิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้ว ก็ยังเป็นควายน้อยอยู่ครับ สิบ อ่าสองปีสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน นะครับยังไม่ทันถึงสามปีฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ เป็นควายหน้าอก ย่อนนะครับ เพราะว่ายังยังไปได้ไกลอยู่นะครับเบิ่งแข้งขาโลดพี่น้อง เต็มควายมานี่ก็สิพิลึกอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็ร้อยหกสิบสองหกสิบหกสิบสองหกสิบสามครับ โดยประมาณ <coughs> โดยประมาณนะครับพี่น้อง เนาะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ